ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆผมสิทธิ์ชัยพรนะครับ เพื่อนๆพี่ๆทาง YouTube ทุกท่านนะครับ มีหลายคนนะครับเขาถามมาว่า เจ้าถึกเนี่ยใช้งานเป็นยังไงบ้างเจ้าถึกนะครับ อิเซกิ TS 3110 ฉายาของมันคือ อึดทนถึกนะครับ วันนี้จะพามาดูเจ้าถึกของผมนะครับ เพื่อนคู่ใจของผมเอง นี่นะฮะดิน พาเจ้าถึกออกมาไถดินแข็งมากนะครับ ก็เลยต้องใส่แท่งปูนไป2แท่งนะครับ ซึ่งระยะนี้ก็รถเล็กไม่ค่อยออกงานกันนะครับ ก็จะมีอยู่แต่รถใหญ่นะครับ ที่เห็นอยู่ไกลๆโน่นก็รถฟอร์ดนะครับฟอร์ด66ในระยะสายตานี่ไม่มีเลยนะครับรถอื่นนอกจากฟอร์ดกับเจ้าถึกเนี่ยครับ นะครับพามาดูนะครับ ขาน5แท่งปูน2แท่งนะครับ ปูนไอ เสาลวดหนามนะครับ ใช้งานดีครับ เจ้าถึกอิเซกิ TS 3110 2เพลานะครับ ใช้งานได้ดีอึดทนทาน นะครับ ตรงนี้ก็เป็นถังเก็บเครื่องมือนะครับ ก็ใช้ถัง50 ลิตรมาผ่านะครับ ใส่เองนะครับ ทำเอง วันนี้ติดพัดลมเข้าไปอีก1ตัวนะครับ เมื่อวานมาไถร้อนมากนะครับ ก็เลยติดพัดลมเข้าไปอีก1ตัว ดูการทำงานของพัดลมนะครับ ก็จะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ สวิตช์เปิด นี่นะครับ ลมแรงนะครับ แรงจนฟองน้ำจะปลิวเลยนะครับ ลมแรงมาก สำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถไถนาอยู่แล้วมันร้อนนะครับ ไม่มีตู้แอร์นะครับ ก็หาพัดลมมาติดอย่างนี้ได้นะครับ พัดลมตัวนี้เป็นพัดลมของ หม้อน้ำรถยนต์นะครับ เอามาติดได้นะครับ เปิดเวลาตอนที่เราไถร้อนๆนะครับ แต่ตอนที่เราอยู่ ไม่ติดเครื่องไม่ต้องเปิดนะครับ เพราะว่าใช้ไฟเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทรถไม่ติดนะครับ ต้องเปิดตอนที่เรา ใช้งานตอนไถตอนติดเครื่องนะครับ จะช่วยได้มากเลยนะครับ ระบายความร้อนของคนได้ดีเลยคนขับ ก็คลิปนี้ก็ขอแนะนำเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจก็ลองไปทำดูนะครับ ไปหา พัดลมหม้อน้ำรถยนต์แถว ร้านอะไหล่เชียงกงนะครับ ก็ราคาก็ไม่เท่าไหร่แล้วครับ ไม่กี่ตังค์นะครับ เอามาติดเองนะครับ ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ